พบกับผมนะครับ จากคลิปที่แล้วนี่ไงรถแก๊สถ้าเกิดใครไม่ถ้าเกิดใครอยากดูก็ย้อนกลับไปดูได้เลยครับ นี่มาแล้วครับ CSR เหมือนเดิมครับ แต่อันนี้บรรทุก คอนเทนเนอร์ครับ คอนเทนเนอร์มาแล้วครับ
อยากพูดแต่ไม่แตกต่าง
นี่ไงคอนเทนเนอร์ปิดไฟมาแล้วอย่างด่วนพิเศษครับ แต่ไม่ใช่ด่วนนะเรียกว่ารถสินค้า มาแล้วห้าหนึ่งเท่าไหร่ครับ โอ้โหบีบแต่มาชุบ โหเลย ห้าหนึ่งหนึ่งสี่ครับ ครับ ได้แล้วครับรถสินค้า